วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนมาฝากกันนะครับ ทาง BTS Group เพิ่งจะได้รับรางวัล Transport Deal of the Year จาก The Asset Triple A Infrastructure Award 2021 เป็นรางวัลที่จัดโดย The Asset นิตยสารการเงินชื่อดังแห่งเอเชียนั่นเอง สาเหตุที่ BTS Group ได้รับรางวัลนี้ก็เพราะว่าเพิ่งจะออกหุ้นกู้เพื่อสิ่งแวดล้อม หุ้นกู้สีเขียว Green Bond ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2563 นั่นเอง โดยรางวัล Transport Deal of the Year นั้นจะถูกพิจารณาจากตราสารหนี้ในหมวดระบบขนส่งมวลชนที่มีความโดดเด่นในการระดมทุน ซึ่งเน้นไปในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านความยั่งยืน หรือ Sustainable Infrastructure ครับ รายละเอียดของการออกหุ้นกู้นี้ ก็เพื่อนำไปในการลงทุนโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี และโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรงนั่นเอง ซึ่งนายสุรยุทธ์ทวีกุลวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่สายการเงินบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน ก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ครั้งนี้เอาไว้ว่า เป็นความตั้งใจของ BTS Group ที่อยากเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนได้ร่วมลงทุนในโครงการที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลทั้งสองสายดังกล่าว เป็นโครงการที่มีส่วนช่วยลดมลภาวะทางอากาศ อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับผู้คนในกรุงเทพมหานคร และนอกจากรางวัล Transport Deal of the Year จากหุ้นกู้สีเขียวหรือว่า Green Bond แล้วนะครับ ทาง BTS Group Holding ยังได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในดัชนีความยั่งยืนของดาวโจนส์เป็นระยะเวลาถึง 3 ปีติดต่อกัน และล่าสุดก็ยังเป็นบริษัทในกลุ่มขนส่งทางรางแห่งแรกและแห่งเดียว ที่ได้รับการรับรองว่าเป็นบริษัทที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์หรือที่เรียกว่า Carbon Neutral Rail Transportation Company นั่นก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าสถาบันระดับโลกเขามองเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและเอาจริง ในการดำเนินธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมของทางบริษัท BTS Group ครับ วันนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ